ค่ำคืนนี้ผมมีเรื่องหนึ่งที่ทำให้หลายคนเลิกกางเต็นท์ไปอีกหลายปีเรื่องนี้เกิดขึ้นไม่นานมานี้เอง และเกิดขึ้นกับกลุ่มเพื่อนที่คิดว่าตัวเองเป็นสายลุยชอบป่าชอบธรรมชาติชอบนอนเต็นท์และไม่เคยเชื่อเรื่องผีมาก่อนแต่หลังทริปนี้ทุกคนสาบานว่าจะไม่เหยียบแผ่นดินผืนนั้นอีกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่อง Ghost Station วันนี้ผมก็มีเรื่องสยองขวัญมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกเช่นเคย แต่ก่อนจะเริ่มรับชมรับฟัง รบกวนเพื่อนๆกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาล่ะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปฟังเรื่องหลอนของคืนนี้กันเลย ทริปครั้งนี้มีเพื่อนทั้งหมดห้าคน กิจโจนิกเม่นและแป้ง ทุกคนรู้จักกันมาตั้งแต่ม.ปลายเป็นกลุ่มที่เวลาว่างทีไรก็จะชวนกันออกไปกางเต็นท์แทบทุกเดือน แต่เดือนนั้นทั้งห้าคนอยากเปลี่ยนบรรยากาศเลยเลือกป่าที่อยู่ห่างไกลกว่าเดิม เป็นป่าที่คนในพื้นที่เรียกกันว่า ป่าไร้ชื่อ ไม่ใช่ว่าไม่มีชื่อ แต่ชื่อเก่าๆของมันไม่มีใครกล้าพูด บางคนบอกว่าคือป่าเฝ้าศพ บางคนบอกว่าคือป่าคนหาย บางคนบอกว่าป่าแห่งนี้ไม่ชอบเสียงหัวเราะมนุษย์ แต่กลุ่มเพื่อนก็ไม่สนใจ เพราะคิดว่าเป็นการเล่าขู่ตามสไตล์คนเฒ่าคนแก่ ระหว่างทางเข้าไป สองข้างทางเป็นต้นไม้สูงเหมือนกำแพง แสงแดดลอดลงมาอย่างยากลำบาก อากาศเย็นผิดปกติทั้งที่เป็นช่วงหน้าร้อน กิจที่ขับรถยังพูดขึ้นมาว่า รู้สึกไหมว่ามันเย็นแบบแปลกๆ โจ้หัวเราะ ก็ลมป่ามั้งจะอะไรล่ะมึง แต่แป้งที่นั่งตรงเบาะหลังกลับไม่พูดอะไรเลย เพราะตั้งแต่รถเลี้ยวเข้าเส้นทางลาดชันเธอรู้สึกเหมือนมีสายตามองมาจากในป่า มองมาถี่มาก มองจนเธอนั่งตัวเกร็งไปหมด มันเหมือนสายตาของคนหลายคน แต่ไม่มีเสียง ไม่มีการขยับของกิ่งไม้ เหมือนป่ากำลังยิ้มให้ เมื่อถึงจุดกางเต็นท์ ลานกว้างโล่งมีหญ้าเตี้ยๆคลุม รอบด้านเป็นต้นไม้สูงใหญ่ที่แสงอาทิตย์เกือบส่องไม่ถึง มีลำธารสายเล็กไหลผ่าน ดูเหมือนสวรรค์ของคนชอบแคมปิ้ง แต่ที่แปลกคือ ไม่มีเสียงแมลงเลย ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงสัตว์ ทั้งที่ป่าลึกขนาดนี้ควรจะมีเสียงเต็มไปหมด นิกหูไวที่สุดในกลุ่ม พูดขึ้นว่า เออพวกมึงรู้สึกไหมว่ามันเงียบเกินไปอะ แต่กิจกลับบอก ดีๆอยากพักสมองไม่อยากได้ยินเสียงอะไรเยอะ ใช่ครับตอนนั้นยังไม่มีใครรู้ ว่าความเงียบนั่นแหละ คือคำเตือนแรกจากป่า หลังตั้งเต็นท์เสร็จพวกเขาก็นั่งกินข้าวกัน หัวเราะ คุยเรื่องเก่าๆเริ่มก่อไฟ ทำหมูกระทะแบบง่ายๆบรรยากาศดีมาก ดีจนทำให้ลืมว่าป่าแห่งนี้เงียบผิดปกติแค่ไหน แต่ในระหว่างที่ทุกคนกำลังหัวเราะ แป้งกลับเงียบ เพราะเธอเห็นอะไรบางอย่างที่อีกสี่คนไม่เห็น เธอเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ไกลๆระหว่างต้นไม้ ใส่ชุดสีซีด ผมยาวปิดหน้า ยืนเฉยมาก ไม่ไหวติง เหมือนรูปปั้นที่อยู่ผิดที่ผิดทาง และไม่มีเงา ความหนาววิ่งขึ้นจากกระดูกสันหลังของแป้งทันที เธอกระพริบตาทีๆพอเปิดตามาอีกที ผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้ว หายแบบไม่ทิ้งร่องรอยใดๆไว้เลย แป้งไม่กล้าบอกใคร กลัวเพื่อนล้อ แต่ลางไม่ดีในใจเธอเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆส่วนเม่นเองก็มีความรู้สึกคล้ายกัน เขาฟังเสียงลมที่พัดผ่าน แต่รู้สึกเหมือนลมนั้นมีเสียงอื่นปนอยู่ด้วย เสียงเหมือนใครบางคนพึมพำเบาๆเร็วๆสั้นๆเหมือนพูดด้วยภาษาที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อน เหมือนบทสวด เหมือนเสียงอ่านอะไรบางอย่าง แต่เป็นเสียงของเด็ก เม่นหันไปถาม เมื่อกี้ได้ยินเสียงเด็กไหม แต่ทุกคนส่ายหน้า ไม่มีใครได้ยินเลย เหมือนเสียงนั้นตั้งใจให้เม่นคนเดียวได้ยิน กลางคืนตกลงมาเร็วกว่าที่คิด มืดแบบไม่มีคำว่าค่อยๆมืด แต่มืดแบบที่แสงจากกองไฟก็แทบกันอะไรไม่ออก มืดแบบที่ทำให้รู้สึกเหมือนโลกถูกดูดเข้าไปในหลุมสีดำขนาดมหึมา ทุกคนต้องเปิดไฟฉายช่วย เพราะบรรยากาศเริ่มทำให้ไม่กล้าออกจากลานเต็นท์ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังพยายามทำให้เป็นคืนธรรมดา พวกเขาหยิบไพ่ขึ้นมาเล่น นั่งกินมาม่า เม่นมีเบียร์สองกระป๋องติดมา กิจเปิดเพลงจากลำโพงเล็กๆที่เตรียมไว้ แต่เพลงยังไม่ทันจบประโยคแรก ลำโพงดังแซ่กกก แล้วดับทันที ทั้งที่ก่อนหน้าชาร์จเต็ม ทั้งที่ใช้งานได้ดีบนรถ กิตลองเปิดใหม่ ก็ไม่ติด เหมือนมีมือใครบางคนกดปิดสวิตช์ไปแล้วจากด้านใน นิกพยายามหัวเราะกลบความกลัว สงสัยแบตเสื่อมมั้งของถูกอะแก แต่แป้งรู้ดีว่า มันไม่ใช่เรื่องแบต เพราะตอนกิจหยิบลำโพงขึ้นมา เธอเห็นเงาเล็กๆ สูงประมาณเด็กห้าหกขวบ ยืนข้างหลังโจ้ ยืนชิดมาก จนหัวของเงานั้นซ้อนตรงหัวไหล่ของโจ้พอดี แต่โจ้ไม่รู้ตัว และเงานั้นไม่มีใบหน้าเลย แป้งหายใจไม่ออก แต่ยังไม่กล้าพูดอะไร เพราะเธอกลัวว่าถ้าพูดออกไป มันอาจจะรู้ว่าเธอเห็นมัน เวลาประมาณเที่ยงคืน ลมเย็นจัดพัดเข้ามา เสียดสีผ่านใบไม้จนเกิดเสียงเหมือนคนกระซิบเบาๆ และนั่นทำให้ทั้งกลุ่มรู้สึกเหมือนมีใครแอบฟังอยู่ในความมืด อยู่รอบๆพวกเขา อยู่ทุกทิศทาง โจพูดขึ้นว่า กูกลัวแบบไม่มีเหตุผลเลยว่าทั้งที่มองไปก็ไม่เห็นอะไร ก่อนจะมีเสียงกรอบแกรบ ดังขึ้นจากในป่ามืดหลังเต็นท์ เสียงเดินชัดเจนมาก เหมือนคน แต่จังหวะเดินไม่เป็นธรรมชาติ มันเดิน แล้วหยุด เดิน แล้วหยุด เหมือนกำลังดมกลิ่น เหมือนกำลังฟัง เหมือนกำลังเลือกเหยื่อ เม่นหยิบไฟฉายส่องไป แต่แสงไฟไปไม่ถึง มันสว่างแค่ สามถึงสี่ เมตร ถัดจากนั้นเป็นกำแพงมืดทึบที่กลืนแสงไฟจนหมด เสียงเดินค่อยๆเข้ามาใกล้ แต่ไม่ปรากฏตัว เหมือนมันเดินอยู่ในความมืดที่ไม่ยอมเปิดเผยอะไรเลย กิจเริ่มรู้สึกไม่โอเค ถ้าเจอคนแปลกหน้าในป่าตอนนี้คงไม่ดีแน่ แต่แป้งพูดเบาๆ มันไม่ใช่คน ทุกคนหันไปมองเธอ เธอตาแข็งน้ำเสียงสั่น เหมือนพยายามกลั้นร้องไห้ เพราะเธอเห็นมันแล้ว เห็นในความมืด เห็นดวงตาสีขาวลอยอยู่ สองดวง สูงเท่าคนผู้ใหญ่ แต่ร่างมัน ซูบผอมผิดรูป และเหมือนกำลังค่อยๆยื่นคอเข้ามาใกล้แสงไฟ โจ้ถามเสียงสั่น มันอยู่ตรงไหนวะแป้ง แป้งชี้ไปในมุมมืด แต่ตอนที่ทุกคนหันไป มันหายไปแล้ว เร็วมาก เหมือนสไลด์ตัวลงกับพื้นแล้วหายวับเข้าไปในเงา ไม่ใช่การเดิน ไม่ใช่การวิ่ง แต่เลื้อยเหมือนงู แต่ตัวสูงเท่าคน บรรยากาศเงียบสนิท ทุกคนตัดสินใจเข้าเต็นท์ ก็ถือว่าเช้าเมื่อไหร่ก็กลับทันที แต่พวกเขายังไม่รู้ว่า สิ่งที่อยู่ในป่า รอเข้ามาหาพวกเขาในเต็นท์ต่างหาก ในเต็นท์ของกิตนิกและโจ ตอนประมาณตีสอง กิตตื่นขึ้นเพราะรู้สึกเหมือนมีคนเดินรอบเต็นท์ เดินลากเท้า เสียงสู้ดดสู้ดด เหมือนมีอะไรหนักๆถูกลากไปบนดิน เสียงนั้นวนรอบเต็นท์สามรอบ ก่อนจะหยุดลงตรงหัวของกิตพอดี กิตไม่กล้าขยับ แต่แล้ว มีเสียงแตะเบาๆบนผ้าเต็นท์ แต่เบามากเหมือนปลายนิ้ว ก่อนจะค่อยๆลากลงมา เหมือนกำลังเขียนอะไรบางอย่างไว้บนผ้าเต็นท์ ช้า เรียบ และเป็นเส้นยาวมากจนเกินกว่าความสูงของคนปกติจะเอื้อมถึง โจ้สะดุ้งตื่น แต่ไม่กล้าร้อง นอนนิ่งเหมือนหิน เพราะเขาเองก็ได้ยินเสียงนั้น ได้ยินใกล้จนเหมือนอยู่ในเต็นท์เดียวกัน ได้ยินเสียงลมหายใจของมัน หายใจเร็ว แรง เหมือนสัตว์ที่วิ่งมาไกลมาก แต่หายใจออกเป็นไอเย็นจัดเหมือนน้ำค้างแข็ง กิจกลั้นหายใจ ทุกอย่างเงียบ จนได้ยินแม้กระทั่งเสียงหัวใจตัวเองเต้นในหัว แต่จู่ๆ เสียงบางอย่างดังขึ้นใต้พื้นเต็นท์ เสียงหัวเราะของเด็กผู้หญิง หัวเราะเบาๆ ชิดมาก เหมือนหัวของเด็กอยู่ใต้หลังของโจ้ หัวเราะสั้นๆ แผ่วๆ แต่เป็นเสียงที่ฟังแล้วเหมือนไม่ใช่เสียงคน เหมือนเสียงถูกอัดไว้แล้วเอามาเปิดแบบช้าๆ โจ้ตัวแข็งทื่อ เหมือนโดนจับตรึง และเขารู้สึกได้ว่ามือเล็กๆเย็นมาก กำลังลูบตัวเขาจากข้างใต้ ลูบผ่านแผ่นเต็นท์บางๆ เหมือนลูบหาของเล่น ในเต็นท์ของแป้งกับเม่นก็ไม่ต่างกัน แป้งตื่นมาเพราะได้ยินเสียง ฮือฮือ เหมือนเด็กกำลังร้องไห้อยู่หน้าประตูเต็นท์ ร้องขาดใจ ร้องเหมือนหลงป่า ร้องเหมือนต้องการความช่วยเหลือ เม่นคิดว่าเป็นเด็กจริงๆ กำลังจะเปิดซิปเต็นท์ แต่แป้งคว้ามือไว้ กระซิบว่า อย่าเปิดเสียงร้องมันไม่ใช่เด็ก เม่นถามเบาๆ แล้วมันคืออะไร แป้งตอบเบาเหมือนลม มันร้องไห้โดยไม่หายใจ เสียงร้องอยู่นานหลายสิบนาที ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะ หัวเราะเหมือนเด็กกำลังเล่นสนุก หัวเราะอยู่รอบเต็นท์ แล้วก็หยุดทันที เหมือนมีบางสิ่งเดินออกไป ลากเท้าไปตามดิน ช้าๆ น่ากลัวจนร่างทั้งร่างของแป้งสั่นไปหมด รุ่งเช้า ทุกคนหน้าเสีย ตาแดง ไม่มีใครหลับจริงๆสักคน เพราะสิ่งที่เจอเมื่อคืน มันชัดเจนเกินกว่าจะบอกว่าคิดไปเอง พวกเขารีบเก็บของ แต่ตอนถอนสมอบแถวหน้าเต็นท์ โจ้เห็นรอยเท้าเล็กๆเต็มไปหมด รอบเต็นท์ บางรอยเหมือนเด็กยืน บางรอยเหมือนเด็กคลาน แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนยืนขาแข็งคือ รอยเท้าพวกนั้นไม่มีรอยส้นไม่มีรอยนิ้ว เป็นเพียงรอยแบนๆเหมือนเท้าเรียบที่ไม่ใช่เท้ามนุษย์ และรอยเท้า ไม่ได้เดินเข้าไปจากในป่า แต่โผล่ขึ้นจากจุดเดียวกับใต้เต็นท์ เหมือนเมื่อคืน มีบางอย่างโผล่ขึ้นมาจากใต้ดิน แล้วคลานไปรอบๆเต็นท์พวกเขา เม่นถึงกับร้องออกมา นี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ย ก่อนที่แป้งจะเห็นบางอย่างในป่า ผู้หญิงชุดซีดคนเมื่อคืน ยืนอยู่ที่เดิม ยืนหันหน้าไปทางพวกเขา ผมยาวปิดหน้า แต่เหมือนกำลังยิ้ม และเมื่อพวกเขากระพริบตา เธอ หายไปอีกครั้ง เหมือนไม่เคยอยู่ตรงนั้นเลย พวกเขารีบขึ้นรถกลับทันที โดยไม่พูดกันสักคำ ทุกคนรู้ หากพูดอะไรออกมาในป่านั้น บางอย่างอาจจะตามกลับมาด้วย แต่ถึงจะกลับมาแล้ว เรื่องก็ยังไม่จบ กิจบอกว่าตอนอาบน้ำ เขาได้ยินเสียงเด็กหัวเราะในห้องน้ำ ทั้งที่อยู่คนเดียว นิกบอกว่ากลางดึกเขาเห็นเงาเดิม เงาที่สูงกว่าคนปกติ ยืนอยู่หน้าประตูบ้าน ส่วนโจ้ ได้ยินเสียงเล็บขูดใต้เตียงทุกคืน ดังเหมือนตอนอยู่ในเต็นท์ เม่นฝันว่าเขากลับไปในป่าเดิม แล้วเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเขา ลูบแก้มเขา แล้วพูดว่า เมื่อคืนสนุกมากนัก แต่คนที่เจอหนักที่สุดคือแป้ง เธอเห็นผู้หญิงชุดซีดนั้นนั่งอยู่ที่ปลายเตียงทุกคืน นั่งนิ่ง ก้มหน้า และพูดเสียงแหบจนแทบฟังไม่ได้ความว่า ทำไมออกมาเร็วล่ะ ยังเล่นไม่จบเลยนะ นี่คือเรื่องราวสยองของคืนนี้ ถ้าคุณชอบเรื่องแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่าเรื่องสยองต่อไป แล้วพบกันใหม่ในเรื่องลี้ลับตอนหน้า คืนนี้ขอให้ทุกคนหลับอย่างปลอดภัยครับ